สวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมวันนี้เมนูเย็นของเรานะครับก็จะเป็นแกงหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและเครื่องเคียงของเรากันเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมเลยครับผม สูตรอีสานนะครับนี่จะเป็น ข้าวเบื่อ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 นะครับผม แล้วก็ วัตถุดิบของเรานะครับก็จะมีผัก ผักขะแยงเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้าอันนี้ก็ ผักอีตู่หรือแมงลัก แล้วก็พริกสดนะครับ ผักขา แล้วก็ใส่นี่ครับใส่ปลาหมึกครับใส่ปลาหมึกแห้งนะครับผม
ใส่
แล้วก็ปลาดุกนิดหนึ่งครับผม อืม นี่ครับเดี๋ยวชุดนี้ ใส่ต้มใบน้ำย่านางแล้วก็ หน่อไม้ไปแล้วนะครับผม นี่ครับโอ้โห น่า กินมากเลยครับผม เดี๋ยวมากินข้าวเย็นด้วยกันครับผมแซ่บๆเลยครับ ใส่ปลาเข้าไปครับผม ปลาดุกครับ มันจะได้ นัวนัวมันๆครับผมปลาดุก ที่ข้นๆนี่คือใบย่านางนะครับ ดอกเขียวๆหน่อยนะครับผม เอาครับใส่อะไรนี่ปลาหมึกลงไปนะครับผมอืม
ใส่ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วก็ ใส่อะไรลงไปอีกครับผม
ตามด้วยเห็ด
หอไอเห็ดครับ ใส่เห็ดเข้าไป นะครับ เห็ดและผักไว้ทีหลังใช่ไหมครับผัก
จ้ะ
ผักไว้ทีหลังนะครับผม อืมเด็ดแน่นอนครับสูตรนี้ โอเคครับโอ้โห แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สูตรเข้มข้นนะครับผม อีนิดนึงครับผมโอ้ไม่นิดไม่นิดเลยครับ <laughs> รสรสดีตามมาด้วย
ผงนัว
ผงนัวชูรสนะครับผมใส่ไป เพื่อความเข้มข้นเพราะว่าเราแกงเยอะครับผม แกงเยอะใส่เยอะ
ใส่ปลาแดก
ตามไปด้วย
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้า
ปลาร้า
ขาดไม่ได้ครับผม ปลาร้า สูตรอีสานใส่ปลาร้านิดนึงครับผมเพื่อความเข้มข้นนะครับผม ความเข้มข้น
ใส่ลูกโดด
ลูกโดด
นี่คือลูกโดด
ตามมาด้วยลูกโดดมาครับ ใส่ไปครับลูกโดด จุด แกงหน่อไม้สูตรอีสาน
อันนี้ก็ใส่ ต้นต้นมันก่อน
อ๋อ
ลำต้นมัน
ใส่ลำต้นมันก่อนผัก ผัก
ผักกระเยง
ขะ ขะแยงผักขะแยง หรือผักสะแยง บาดจัดสุกเรียกผักสะแยงนะครับผม อืม อืม
เริ่มมีหอมแล้ว
ใส่ผักขะแยงลงไปครับผมปิดท้ายรายการ ผักที่มันอ่อนๆครับใส่แล้วก็ คนไว้ครับ อืม เด็ดมากเลยพี่น้อง มาแซ่บๆกับจานสุกนะครับผมโอ้ย เสียงดังนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยครับผม
ปิดเลย ปิดเลยนะ
อ่าปิดหม้อเลยครับ
ปิดหม้อเลย
ต้องขออภัยด้วยครับเสียงดังนิดนึงครับพอดีการทางรถไฟเขาทำงานอยู่นะครับผมอืม พอดี อยู่ติดที่พักการทางรถไฟ นะครับทางรถไฟก็เลยทำงาน
สำเร็จแล้ว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สุขอนุญาตชิมก่อน นะครับเดี๋ยวอาจารย์สุขอนุญาตชิมก่อนครับผม เมนูเด็ดของเราวันนี้
กินข้างในไหม
อืม ข้างนอกเลยนะ นี่ครับผม โอ้ ร้อนๆไปน้อง อือหือ อืม ยอดแล้วครับพี่น้องอืม แซ่บแซ่บแซ่บ โอเคครับคลิปนี้จารย์สุขก็ จะปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่าเสียงมันดังครับรบกวนไม่ได้ถ่ายตอนไหน กินให้ดูนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับดูโฆษณาจารย์สุขด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ